That there's any kind of an effort up there. And you have to remember, oh my God.
It was a prank. Yo.
เอาละครับผมกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมกับผมนายมิสเตอร์หนึ่งเกมเมอร์แล้วนะครับผมและวันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on นั่นเองนะครับนะจะเป็น add-on ในเวอร์ชัน 1.0.0 ขึ้นไปนะผมจะเป็น add-on พืชปะทะซอมบี้นั่นเองนะครับนะโอเคก็มาดูส่วนสำหรับ add-on เลยนะผมใครอยากเล่น add-on นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์โหลดไว้ใต้ด้านล่าง description เลยนะผมก็จะมี ซอมบี้นะผมแล้วก็ พวกนี้นะผมตัวยิงเนี่ยแล้วก็เป็นไฟแช็กนะครับผมไฟแช็กก็จะเปลี่ยนจากลูกกระสุนนะครับผม นี่ครับ โอ้โหเปลี่ยนจากไฟแช็กเป็นลูกกระสุนนะ แล้วก็ มันก็จะมีแค่นี้เลยครับผมแล้วก็ตัวนี้มันสามารถพบเจอได้ใน biome ต่างๆนะผมเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เสกมานะ ก็คือมันมีเองนะผมเดี๋ยวผมจะลองหาให้ดูนะ ดูอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย นั่นแหละครับผมไม่มีหรอกแถวนี้นะผมก็ลองหาดูนะผมมันจะดอกเองนะผม ก็คืออันนี้ยังเจอเองเลยก็ไปเข้าเรื่องกันการรีวิวเลยนะผมนะ พอเราสร้างอันนี้ไว้แล้วใช่ไหมหรือว่าเราจะเล่นยังไงก็ได้นะผมแต่ผมจะเล่นแบบนี้นะผมแล้วก็ให้เรา วางเจ้าตัวนี้ไปให้เต็มเลยนะผมแล้วแต่จะวางเลยนะผมนี่แล้วแต่ท่านจะเล่นเลย นี่ผมก็จะเอาแบบนี้แล้วกันนะนี่แล้วก็ ปั๊บแล้วก็ นี่ผมเนี่ย โอ้โหแล้วก็เรามาดูผลลัพธ์กันเลยนะครับว่าโอ้โหก็จะมืดแล้วดูครับ ปั๊บ นี่ครับซอมบี้มาแล้วครับผมดูนะ ว้าวว้าวว้าว อือหืออือหืออือหือโคตรโหดกระโดดยิงนะครับผมบอกเลย ดูนะ เอาอีกครับผม เอาอีกครับผมมาเด้มาเด้ มาเด้โอ้โหซอมบี้นี่ไม่ได้แดกเลยนะครับผมนะ โอ้โหโคตรสุดยอดนะครับนะ นี่ดูนะดูนะว้าวโอ้โห นี่เห็นไหมครับสุดเจ๋งเลยบอกเลยนะผมเดี๋ยวขอเวลาปรับให้เช้าแป๊บหนึ่ง โอเคนะผมเราปรับให้เช้าแล้วนะครับผม ดูนะ ปั๊บนี่ว้าวครับมาดูครับมันโดนซอมบี้ตีครั้งเดียวตายเลยนะผมแต่อันนี้มันเยอะซอมบี้ไม่เป็นไรนะนี่เห็นไหม ว้าวโอ้ตัวนี้ตายยากว่ะนี่ครับผมบอกเลยนะโคตรโหดเลยนะครับผมนะ นี่เห็นไหม นี่ว้าวโคตรสุดยอดเลยนะครับผมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เนาะ โอเคนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ลิงก์ add-on นี้ก็อยู่ใต้ด้านล่าง description เลยนะครับผมนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ